หนังหนังหนัง พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ตื่นเต้นตื่นเต้น
พร้อมมาหลายช็อตแล้ว <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น
ยิ่งโนด
พี่เนิร์ด
เขาเรียกได้ไม่ตอบ
จะไม่กล้าไม่กว้างไม่กว้างไม่เล่น
เออไม่บังไม่เล่นนะ ซึ่งละสิไม่คิดไม่คิด
คิดไม่ถึง เดี๋ยวคิดไม่ถึงมั้ย
<laughs> วันนี้ก็วันที่อะไรอ่ะ
อ่ะ ยี่บ้ามา ยี่บ้า
วันไหนได้
วันไหนได้ก็
ยี่บ้ามีนา
มาวันนี้วันเยอะมีนะวัน วันข้านเออวันข้านเออมาเล่นเจ๊วันข้าน
วันข้าน อืม เอาข้าวเหลืองนะ วันนี้วันวันเกิดของ
ผี นุชซึ่งชื่อว่านางสาว
นาง
นางเออนาง
นางนุสรา
นางสาวมา
นาง
อ่านางกันนะ
เออนางนุสรา
อ่า
สิงสถิต
มันเนี่ย
เออสั่งซิงอ่า
นะ ฮ่าย
วันนี้ก็ขอให้นุช มีความสุขมากๆนะ มีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมือง ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
อ่า มันเนอะ
เอา อืม
มันนะ
อ่านเดียวกันเลย
อ่านเดียวกันเลยนะ
อืมเอาเปิ้ล
อ่ามีความสุขมากนะพี่นุชร่างกายแข็งแรง นะ
<laughs> มา
ฟังเพลงนี้ก็แล้วกันหนึ่งสองสามไป Happy
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ฮ่าย เพราะว่าพี่นุช
ซึ้งซึ้งไม่ต้องร้อง
เออว่าว่าแล้ว
อืมก็พอฟังได้นะเพิ่งอัดเล็กแค่เดียว
นักเรียนนี่มาถึงเอากีตาร์เล่นเลย
อืม
เมื่อไปมา
<laughs> มามา
มาฟังอีกเพลงนะพี่สาวกดสวย
ตุน ตุนฟังอีกเพลงก่อนนะ
นะทนนะฟังไม่ได้ก็ฟังอุดๆนะพี่ หนึ่งสอง
<laughs> มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มือไม่ยัดครับ
มือไม่อัดดีด มา
หนึ่งสองสาม
ในวันนี้เป็นวันเกิดวันที่เธอได้เกิดมาใช่ไหม ฉันคงไม่มีอะไรมากมายนอกจากอวยพรให้เธออยากจะขอดาวจ ฟ้าจนดวงดาราให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดีอย่ามีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี ถ้าฉันขออะไรได้อย่างฉันขอเพียงสักอย่างจากเธอได้ไหม ในวันที่ไม่มีฉันข้างกายดูแลตัวเองให้ดี ถ้าฉันขออะไรได้อย่างฉันขอเพียงสักอย่างจากเธอได้ไหม ในวันที่ไม่มีฉันข้างกายดูแลตัวเองให้ดีอยากจะขอดาวจากฟ้าจนดวงดาราให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดีอย่ามีเรื่องร้ายให้เธอเจอจงโชคดี
ฮ่ายฟังได้ไหม
ปิด
อาจจะปิดเปลี่ยน
เปลี่ยนนะ เราเพิ่งอัดมาคืนเพลงนี้เนี่ย มีว่าจะมาแล้วพิซซ่าคนสวยเรื่อยๆ
รวยๆเงินแสนบ๊ายบาย
อืมไม่บอกไม่ว่าอะไรคิดจะ
อ่า
ฮะ
อ๋อ ลืมลืมลืม
อ๋อลืมเนี่ย
รู้ไหมว่างี้ได้ป้านไปกี่ช็อต
กี่ช็อตอ่ะ
ใช่ใช่ ห้า
ปิด
ปิดสิบ
ปิด จุดรองจดดู
เออ สองช็อตว่างอีได้ มีดังตัว
ตัวซับกับปลัด
ตัวซับปลัด
ดีไม่เตะกันจริงในเก็บจากเติ้ล
นั่นนะ มีความรู้ของเมืองนะ บ๊ายบาย อืม